สำหรับสาวกนะครับที่ใช้เบราว์เซอร์ Internet Explorer นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ Microsoft ได้ออกมาประกาศแล้วว่านะครับเขาจะยุตินะครับการใช้ Internet Explorer ในวันที่ สิบห้า นะครับมิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นี้นะถือว่าเป็นการปิดตำนานนะครับ Internet Explorer นะครับ ยี่สิบเจ็ด ปีกันเลยทีเดียวนะ ณ ปัจจุบันนะครับเบราว์เซอร์ที่มีคนโหลดมาใช้มากที่สุดนั่นก็คือ Chrome นะครับ หลังจากนี้นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ใช้ Internet Explorer อยู่นะครับ Microsoft นะครับก็จะดึงท่านไปใช้ Microsoft Edge ทันที แต่ก็ยังถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอยู่นะครับ เราก็ยังใช้ Internet Explorer ได้โดยการเปิดโหมดนะครับ ไอ อี Mode บน Microsoft Edge นะครับซึ่งจะยังให้บริการโหมดนี้นะครับไปถึงปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า กันเลยทีเดียว แต่ก็อย่าเพิ่งลบ Internet Explorer สิบเอ็ด ไปนะครับ เมื่อท่านลบ Internet Explorer สิบเอ็ด ไปนะครับในโหมดของ Microsoft Edge ก็จะไม่สามารถเปิดโหมด ไอ อี Mode บน Microsoft Edge ได้ หากข้อมูลที่กล่าวมาข้างต้นนี้นะครับมีประโยชน์สำหรับคุณนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกดถูกใจและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดแชร์กับคนที่คุณรัก กดแชร์กับคนที่รักคุณนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ